วันนี้ครับผมได้ทำการคัดทีมงานเดอะสกาเข้ามาใหม่ครับผม และคนนี้จะช่วยมาดูช่องเดอะสกาเกม ผู้สมัครมามากกว่า สองร้อย คนครับผม เราจะต้อนรับเขาเป็นอย่างดี โดยการแกล้งหลอกผีเขาครับ เป็นการรับน้องใหม่ แต่สิ่งไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับเกิดปัญหาผิดคิวกันโว้ยโว้ยซึ่งผลจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย
ไปตรงบันได ไอ้ ไอ้ เชี่ยเฮ้ยท็อป
แล้ววันนี้ก็มาถึงครับผมสำหรับห้องเดอะสกาเกมของเราครับ เราคัดทีมงานผู้ดูแลนะครับ มาอยู่ในช่องนี้กับเรา ผมประกาศไปในคลิปก่อนหน้านี้ มีคนสมัครมาเยอะมากประมาณ สองร้อย กว่าอีเมลนะครับ
สองร้อยกว่าเลย
สองร้อย กว่าอีเมลแล้วเราก็คัดแล้วตามคุณสมบัติแล้วก็ใบสมัครนะครับ เอาคนที่แบบอยากเข้ามาจริงๆแล้วเราก็คัดประมาณ ยี่สิบสี่ คนนะครับสัมภาษณ์ผ่านออนไลน์ เราก็ได้แล้วคนที่มีคุณสมบัติเจ๋งๆนะมาดูนะฮะจริงๆส่งคนส่งมาเยอะมากนะอันนี้คือส่วนหนึ่งนะอีเมลแต่ผมผมอาจจะต้องเซ็นเซอร์นะเพราะว่าเผื่อบางคนทำงานประจำอยู่แล้วมาสมัครกับเรา เจอคนหนึ่งน่าสนใจเขาชื่อว่าทศซึ่งผมจะเอาเขามาทดลองงานก่อนว่ารอดหรือเปล่านะครับ
อืม ทดลองยังไงทดลองงาน
เราเอามาแข่งเกมกับเราดิ
เฮ้ย <laughs> อ๋อ
แข่งเกมกับเราดิ
สกาเกมต้องแข่งเกมดิ
เออเดี๋ยวสกายเกมต้องแข่งเกม แล้วก็มาดูวันนิสัย
อ๋ออยู่กันได้ไหม
นะฮะฝีปากดีหรือเปล่าตามคุณสมบัติที่ผมได้โพสต์ไว้นะครับ
ต้องปากดีด้วย
ที่สำคัญผมจะแกล้งเขานะทุกคน
เอ้า
เอาแต่วันแรก
เขาเพิ่งมานะพี่
รับน้องหน่อยรับน้องหน่อยนะครับห้องเดอะสกาเกมแล้วตอนนี้ก็เก้าอี้มาแล้ว
ต้องรับน้องเลย
นี่
นะครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ นี่ เจ บี นะครับ เจ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ ส่งไวใน สาม ชั่วโมง อ่า อันนี้ก็เป็นคอมประกอบนะทุกคนนะครับ ผมสั่งผ่านออนไลน์ก็คือเขาซ่อมเสร็จแล้วเขาก็จัดมาให้ ก็คือมาแบบนี้เลย เฮ้ย มาแล้ว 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 มาแล้ว
เข้ามาเลย
เฮ้ย อ๋อ เฮ้ย เอางี้ถ้าสมมติแบบชนะพี่ได้พี่ถือว่าเอ้ยมีโอกาสได้มาอยู่ช่องนี้ เรามาดูกันว่าเฮ้ยมันจะจริงอย่างที่เราขี้โม้หรือเปล่า ไปมากไป
ไปดิเพื่อน
อยู่ไหนทศ เอาเฮ้ย
ว้าว
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยทำไมสองคนเลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เจ็บเจ็บ
ไอ้นั่นไปพี่ ไป เฮ้ยอุตส่าห์เป็นโค้งเป็นแม่น
มีหลายขวดเกิน
เย้ เฮ้ย
เย้โอ้ย
เฮ้ย
อะไรวะอุตส่าห์เนียน
ไปโค้ก
สามหนึ่งเอาไม่อยู่
พอผ่านไหมพี่
เฮ้ยโอ้ยเช็คด้วย
ไม่ได้เฮ้ยถือว่าได้ถือว่าได้ใช้ได้ใช้ได้โอเคอ่ะลองดูให้ให้ลองลองลองเฮ้ย
ได้ได้ได้โอเค โอเคโอเคโอเค
เย้
เฮ้ย รับรับเข้าทีมรับเข้าทีมอ่าโทษอ่า
โอเคโอเค เออ
ได้ได้ได้ขอบคุณมากทุกคนนะที่ติดตามรับชมก็วันนี้ก็คัดแล้วก็ได้ทีมงานมานะครับน้องโค้ดนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยทุกคนบ๊ายบาย
อ่า
กี้บอกว่าเขาพี่ก่อนให้โอเค
ได้ได้ได้
ผมวิ่งไปให้ไหมไอ้รถ
เออได้ได้เอ้ยเดี๋ยวพี่ฝั่งฝังลงนี่เดี๋ยวเราเล่นในพวก จี ที เอ นะ
เออ
ได้
รถจี
ผมนั่งเข้าลงมาให้เพราะมันค่อนข้างจะเยอะอยู่
ที เอ เด็กขอมาโคตรเยอะเลย จี ทีเอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่าย
ได้พี่ได้
ก็โหลดทุกเครื่องไว้เลยนะพี่
โหลดเครื่องเลย
ได้
อ๋อแสดงว่าตัวต้องโหลดทิ้งไว้คืนนี้เลยพรุ่งนี้จะได้
ใช่ใช่เพราะว่า
เช้ามาจะได้เตรียมถ่ายเลย
คอมเพิ่งได้มาก็ต้องโหลดเกมใหม่หมดเลย
ไอ้จอยนะวันนี้วันแรกนะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะทำการแกล้งโทษนะซึ่งผมเตรียมผีให้ไปอยู่ในห้องซึ่งเป็นห้องเก็บของไว้นะทุกคน น้องฟ้านะ เป็นผีทุกคน ทำแบบเสียงกุกกักพอเขารู้สึกเอ๊ะให้เราเงียบก่อนรอจังหวะแล้วเอาอีกเดี๋ยวมันจะมีสัญญาณปิดไฟ เฮ้ยเป็นเหี้ย
โอ้ย
โอเคครับตอนนี้โทษเขาอยู่คนเดียว กำลังลง จี ที เอ นะ
พอไหมบูม
เดี๋ยว เอาเสียงแบบคึกคักคึกคักนะ เอาเลยเอาเลย
เฮ้ย
พี่ไม่อยู่แล้ว พี่ผีอย่าเพิ่งออกมาพี่อย่าเพิ่งออกมา
ไอพี่พึ่งไอพี่
ไอพี่ผีผีอย่าเพิ่งออกมา กลับไปก่อน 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 กลับไปก่อน
ที พี คิว ที พี คิว
อีไม่เห็น
ไอ้เหี้ยไม่เห็น
อย่าเพิ่งออกมา
เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งไอ้ฟ้ารอรอคิว
มาดีแล้วพ่อจ๋าแม่จ๋าเฮ้ย
เฮ้ยแล้วโอเค
ผมผมมาทำงานผมไม่ได้อะไรเลย
เราโผล่ไปใต้โต๊ะนะโผล่ไปใต้โต๊ะ มองมองไปด้าน
ไปตรงบันได
ฮะ จริงปะเนี่ย
พี่
วิ่งออกไปเฮีย
จะบอกนะ
เฮ้ยทศทศเฮ้ยทศ เฮ้ย ไอ้เชี่ย เฮ้ยเอ้า
โอ้
โทรโทรหาโทรไปไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาล
โอ้ไม่เป็นไร
โทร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 หา
เฮ้ยอย่าเพิ่งขยับเฮ้ยเดี๋ยวมันต้อง
เฮ้ยไอ้หัวมึงแตกปะเนี่ย
ไม่เป็นไรนิดนิดเดียว
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ไม่ไม่โรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาล
โทรโทรโทรหารถโรงพยาบาลก่อนเฮ้ยแมนแมน เรียกเรียกรถพยาบาลหน่อยเฮ้ยพี่ขอโทษ
ไม่เป็นไรครับ
มาดูแผลดิตรงไหน
เฮ้ยดูแผลโดนตรงไหนวะ
หัวนะพี่
เชี่ย
อุ้ย
อันนี้อันนี้ลูกไหวป่ะอันนี้หักป่ะ
ถ้าอย่างนี้เขาห้ามขยับนะพี่
ติดยังติดยังโทษติดยัง
ต้องรอให้เขา
โทษติดยัง
ต้องห้ามขยับพี่
พี่ผมหน้ามืด
เฮ้ยน้ำมืดเหรอ
เฮ้ยเอาน้ำเอาน้ำเฮ้ยเอาน้ำมาดิ
เอ้ยมีใครมีน้ำเปล่า
น้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่าเอ้ยเอาไอ้เอาเอาไอ้ที่ซับ
อยู่
ที่น้ำก่อนเอาเอาที่ซับที่ซับไปหน่อย
ซอยสุขุมวิทสาม
ฝนอยู่ป่ะให้ฝนมาดูแผลหน่อยดิ
อุบัติเหตุครับอุบัติเหตุครับ
อ๋อ
โอ้ย
อุ้ยโทษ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 
ครับผมโอเคครับโอเคครับ
โอเคครับ
แสบครับ
ประกบไว้
โอเคครับ ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับไม่ต้องมาแล้วครับ
เลือดเลือดมันหมดแล้ว
เติมเติมพอดีว่าเติมเติมเติมเลือด
เติมเติมเติมหน่อยเติมหน่อย
ขามันขาขา
ถ้าเติมตรงหัวตรงไหนที่มันไม่เนียน
เติมเติมไอ้มาร์คใส่ใส่หัวเพิ่ม
ไม่เป็นไรพี่ตูน พี่ขอโทษพี่ขอโทษ
พี่ คนโน้นเลยพี่
ไม่ผ่าน
ไอ้เหี้ย
ลม
ไอ้เหี้ย
เราก็เป็นห่วง
ไอ้เหี้ยเลือดหมูเหรอ
เป็นมันคาวเว้ยเลือดอย่างคาวเลยอ่ะเลือดหมูเหรอ
โทษโทษเอาไหนๆก็ได้นะโทษพอดีว่าลูกค้าเขาบอกให้พูดนี่หน่อยปิดคลิปตามที่พี่เลย
อยากสั่งคอมพิวเตอร์อุปกรณ์คอมพิวเตอร์คลิกไปที่ JIB สามชั่วโมงส่งถึงบ้านฟรีอ่าสั่งได้
มันได้อย่างงี้มาร์คเดี๋ยว คุยกันตอนไหนวะ
มันคุยตั้งแต่กลางวันแล้วพี่พี่ไม่รู้
คุยตอนไหนให้ดู
สวัสดีครับ
คือวันนี้พี่บี้เขาคุยกับผมว่าเขาอ่ะจะแกล้งหลอกผีจะหักหลังพี่บี้ เข้ามาวันแรก
ไอ้เหี้ย
สั่งปุ๊บ ส่งปั๊บ ส่งฟรีภายใน สาม ชั่วโมงที่ เจ ไอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช